สำหรับวิธีการเย็บผ้าอันต่อไปก็คือการด้นตะลุยนะครับ ในการด้นตะลุยเนี่ยวิธีการก็จะคล้ายๆกับการเนาแต่ว่า เวลาเราเย็บนะครับเราจะทำให้ฝีเข็มเย็บเนี่ย ถี่หรือว่าใกล้กันมากกว่าการเนานะครับก็คือ เนาไปข้างหน้าเลยแต่ว่าเนา ให้ฝีเข็มเนี่ยเล็กๆนิดนึง ถ้าเข็มของใครใหญ่จะทำยากหน่อยนะครับ เนาะต้อง ใช้วิธีการ เย็บไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับเนาไปข้างหน้าเรื่อยๆของครูเข็มใหญ่ จะ เย็บยากนิดหนึ่งนะครับดูฝีเข็มให้ตรงนะครับนี่ ตะลุยไปข้างหน้าเรื่อยๆเนาะ ดูให้ตรงนะครับ ถ้าเข็ม อันเล็กๆหน่อย จะเย็บได้ง่ายนะครับ ระยะการเนาจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับ นักเรียนกะเอาได้เลยนะครับอย่างของครูครูก็จะกะประมาณนี้แต่ว่าถ้าจะเอาขึ้นลงทีละอัน ครูว่าน่าจะ ใช้เวลาพอสมควรเพราะฝีเข็มจะต้องเล็กๆนิดนึงนะครับ คล้ายๆกับการเนาแต่จะดูถี่กว่า นะครับ พยายามดึงด้าย ให้ตึงดึงผ้าให้ตึงนะครับอย่าให้ผ้าย่นเนาะ เนี่ยบางคนอาจจะค่อยๆทำไปทีละนิดแบบนี้ก็ได้นะครับแทงขึ้นแทงลง ค่อยๆแทงไปนะครับ เนี่ย ค่อยๆทำไปตะลุยด้นตะลุยไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ ถ้าเข็มใครใหญ่ถ้าด้ายใครพันง่ายก็แก้ปัญหาก็คือเราอาจจะ ทำไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ถ้าทำไปเยอะๆเนี่ย การดึงเข็มกับด้ายค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ค่อยๆดึงนะครับดึงด้ายให้ตึงเนี่ยถ้าด้ายมันเกิดย่นขึ้นมาแสดงว่าเราดึงไม่ตึงนะครับทำไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ครูถ่ายวิดีโอไปด้วยครู ทำไปด้วยก็จะไม่ถนัดเท่าไหร่หลังๆมาเริ่มไม่ค่อยเท่ากันแล้วนะครับเวลานักเรียนทำก็ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อน ทำให้ดูเท่าๆกันทำให้เนียบๆเลยนะครับ เนี่ยค่อยๆดึง อย่างที่ครูบอกเนาะ ถ้าเข็มมันใหญ่มันก็จะดึงยากนิดหนึ่งนะครับ พอสุดแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะไปเก็บด้ายเนาะเพื่อให้ ตรงที่เราเย็บมาแล้วไม่หลุดนะครับ ด้านหลัง วิธีการเก็บด้ายก็เหมือนเดิม สะกิดปลายเข็มไปบนผ้านะครับ แล้วก็ใช้ด้ายส่วนนี้พัน หนึ่ง สอง สาม กดส่วนที่พันไว้ ค่อยๆ ดึงขึ้น ระวังด้ายไปพันกันนะครับ โอเค เสร็จจากนั้นก็ตัดด้ายออก ก็จะได้การด้นตะลุยมาเป็นฝีเข็มเย็บตรงนี้นะครับ